อี พี เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ศาลพิพากษาว่า จำเลยและบอใบไม้เป็นสมาชิกสภาเทศบาล จำเลยได้มีจดหมายถึงบอใบไม้ให้ช่วยเหลือ ปลดเปลื้องหนี้สินของจำเลยเพื่อจำเลยจะได้สนับสนุนให้ บอใบไม้กับคณะ ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี และเทศมนตรี ดังนี้ จำเลยย่อมมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสี่สองห้าทับสองพันห้าร้อยสิบ พนักงานอัยการ จังหวัดอุบลราชธานี โจทก์ นายถอถุง จำเลย โจทก์ฟ้องว่าจำเลยเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบล เรียกร้องเอาทรัพย์สินจากนายบัณฑิต สมาชิกสภาเทศบาลเดียวกัน เพื่อประโยชน์ของจำเลยในการช่วยเหลือนายบัณฑิตกับคณะ ให้ดำรงตำแหน่ง นายกเทศมนตรีและเทศมนตรี ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ให้จำคุก ห้า ปี ลดกึ่งหนึ่งตามมาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุก สอง ปี หก เดือน จำเลยฎีกา ศาลฎีกาฟังว่า จำเลยเป็นสมาชิกสภาเทศบาล ที่กำลังสนับสนุนลงคะแนนเสียงให้นายบัณฑิตเป็นนายกเทศมนตรี ได้เขียนจดหมายไปถึงนายบัณฑิตว่า จำเลยมีหนี้สิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จำเลยขอให้คณะรับรู้และช่วยจำเลยในเงินจำนวนนี้ จำเลยได้กระทำผิดดังกล่าว พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียกรับ หรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนบาทถึงสี่แสนบาทหรือ ประหารชีวิต